รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะ พี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงนะตอนนี้ขอจัดโปรพิเศษให้พี่สำหรับที่กด คนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่เป็นเซ็ต2ชิ้นค่ะ ตัวนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟนะ ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะ ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆนะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ ผ้าไม่มีซับในนะ และก็ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลย งานของเขานะคะ พี่ตัวเสื้อก่อนนะ เสื้องานเขาจะเป็นคอปกนะพี่ แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะ พี่ แล้วมีหมึกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆแขนนะคะ พี่ใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะ ตรงนี้เขาจะมีกระเป๋าเล็กๆไว้ให้อย่างนี้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังเขาพิมพ์ลายสวยๆเลย ผ้าดีมากๆ แค่เสื้อก็คุ้มแล้ว เสื้อนะคะ พี่อกหน้าผ้าเสื้อ 50 นิ้วนะ ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะ ตัวนี้นะคะ เสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะ กางเกงทรงสวยมากๆ แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะพี่ กางเกงเอวก่อนยืด 32 นะพี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วสะโพกนะคะพี่ 50 52 ใส่สบาย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะ ใช้งานได้จริงค่ะพี่ ให้เป็นเซตนะจัดโปรให้เป็นเซตเลยสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ เอาไปเลยเซตนี้ค่ะพี่ให้แค่ 185 พอ พี่เอาไปแค่ 185 เท่านั้น ให้ทั้งเซตนะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงเลย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ พี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่เซตนี้จะเรียกว่าเซตสีส้มชานะพี่เป็นสีชานะหนูให้โปรแค่ 185 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ให้ทั้งเซตเลยนะคะ พี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ ให้แค่ 185 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเซตสีชานะคะ พี่เป็นส้มชานะ เสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะคะ พี่กางเกงค่ะ เอวก่อนยืด30 32 นะ กางเกงเอวก่อนยืด 32 ค่ะ ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วสะโพก 50 52 ใส่สบายเลย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างตรงนี้นะ ใช้งานนี้นะ ใช้งานได้จริงเลย ให้ทั้งเซตนะพี่คุ้มมากๆเลยตัวนี้ให้ 185 เท่านั้นเซตเดียวนะคะ พี่เซตสีส้มชานะ 185จ้ะ รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะ พี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงนะ ตอนนี้ขอจัดโปรพิเศษให้พี่สำหรับที่กด คนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่เป็นเซ็ต2ชิ้นค่ะ ตัวนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟนะ ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะ ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆนะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ ผ้าไม่มีซับในนะ และก็ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลย งานของเขานะคะ พี่ตัวเสื้อก่อนนะ เสื้องานเขาจะเป็นคอปกนะพี่ แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะ พี่แล้วมีมือตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆแขนนะคะ พี่ใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะ ตรงนี้เขาจะมีกระเป๋าเล็กๆไว้ให้อย่างนี้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังเขาพิมพ์ลายสวยๆเลย ผ้าดีมากๆ แค่เสื้อก็คุ้มแล้ว เสื้อนะคะ พี่อกหน้าผ้าเสื้อ 50 นิ้วนะ ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะ ตัวนี้นะคะ เสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะ กางเกงทรงสวยมากๆ แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะพี่ กางเกงเอวก่อนยืด 32 นะพี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วสะโพกนะคะพี่ 50 52 ใส่สบาย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะ ใช้งานได้จริงค่ะพี่ให้เป็นเซ็ตนะจัดโปรให้เป็นเซ็ตเลยสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ เอาไปเลยเซ็ตนี้ค่ะพี่ให้แค่ 185 พอ พี่เอาไปแค่ 185 เท่านั้น ให้ทั้งเซ็ตนะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงเลย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ พี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่เซตนี้จะเรียกว่าเซตสีส้มชานะพี่เป็นสีชานะหนูให้โปรแค่ 185 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ให้ทั้งเซตเลยนะคะ พี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ ให้แค่ 185 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเซตสีชานะคะ พี่เป็นส้มชานะ เสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะคะ พี่กางเกงค่ะ เอวก่อนยืด 30 32 นะ กางเกงเอวก่อนยืด 32 ค่ะ ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้วสะโพก 50 52 ใส่สบายเลย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างตรงนี้นะ ใช้งานนี้นะ ใช้งานได้จริงเลย ให้ทั้งเซตนะพี่คุ้มมากๆเลยตัวนี้ให้ 185 เท่านั้นเซตเดียวนะคะ พี่เซตสีส้มชานะ 185จ้ะ